เอาแล้วก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียตี้สายแจกอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราออกจากโหมดสัตว์นะฮะ มาเข้าสู่โหมดเวทกันกับจินนี่จ๋านะฮะ เฮียมากับงบ ห้าร้อย และ bet ไปที่ ห้าสิบ บาทกับโหมดเทอร์โบเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะฮะ ไม้แรกก็มาเลยครับ วายเข้ามาแบบนี้ วายสองตัว วายสามตัว โอ้โห รางวัลก้อนโตจุกๆไป เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับ จังหวะนี้ โดนตั้งแต่ไม้แรกเลยนะฮะ scatter มาอีก อะไรกันครับเนี่ย มันจะเข้าง่ายเกินหรือเปล่า แปดหมุนฟรีนะฮะ เฮียไม่เคยเจอการที่เข้าง่ายขนาดนี้มาก่อนคือ วายสะสมมันจะเลื่อนไปนะฮะ อันนี้เฮียก็เพิ่งเคยเล่นนะครับ วายสองตัวมาแล้ว ตัวที่สามต้องเข้าแล้วครับ bet ห้าสิบรับไปหกร้อยแปดสิบบาท บวกอีกหนึ่ง free spin เบาๆ เฮ้ย วายสามตัวบวกอีกหนึ่ง free spin เกินไปไหม อ๋อ มันจะเลื่อนซ้ายนะครับเพื่อนๆ มาดูกันว่า free spin ครั้งนี้เราจะได้เท่าไหร่จินนี่จ้าจินนี่จ๋า เฮ้ย ยังไม่ จินนี่มาสอง สองร้อยหกสิบสี่บาทบวกอีกหนึ่ง free spin ทุนห้าร้อยนะฮะ อันนี้ สองร้อยสี่สิบบาทแล้ว โอ้ ได้น้อยกว่าหมุนธรรมดาอีกไอสัตว์ นี่เฮียหมุนไปสองรอบมาเข้า free spin ก็ทุนห้าสิบได้ทุนห้าร้อยนะฮะ bet ห้าสิบตอนนี้เฮียเพิ่ม bet มาที่หนึ่งร้อยแล้ว มาดูกันมันจะเข้าเหมือนห้าสิบไหม เงินรางวัล มาเร็วหน่อยลูกขอ เอ้ยศาสตร์มาเร็วจริง โห scatter เข้าง่ายมากนะฮะ ไอ้จินนี่จ้าจินนี่จ๋าเราสามารถเลือกเอ้ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาแปดหมุนฟรีหรือว่าเอา มันจะมีสามเลือกสามรูปแบบให้เลือกนะวันเดี๋ยวเฮียเปลี่ยนรูปแบบรูปแบบการเลือกวันนี้เป็นอะไรวะปากกัด ได้มา อันนี้ได้ห้า free spin นะฮะบวกอีกหนึ่งอ๋อมันจะคูณไปเรื่อยๆป่ะอันนี้คูณสิบแล้วนะฮะถ้าไม่เข้าคือเฮลนะไม้ละหนึ่งร้อยแต่เฮียไม่ได้ซื้อนะฮะอันนี้มัน มันจะคูณ มันจะคูณเท่าไหร่ให้เรา คูณยี่สิบไปแล้วเหลือสามครั้ง โห จะคุ้มไหมเนี่ย ขอไม้หมื่นสักครั้งหนึ่งไหมมาไหมลูกคูณยี่สิบห้าเฮ้ยหืมแหวนมาแต่ไม่เข้าตัวที่สามนะฮะ คูณสามสิบแล้ว โหใจวิวเลย แม่งไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย กำได้สามพันห้า โอ้โห อันนี้ไม่คุ้มนะเพื่อนๆเฮียว่าเอา ยิงเลยอีกตัวเรื่องหนึ่งเดี๋ยวถ้าเข้าอีกเดี๋ยวเฮียกดอีกตัวหนึ่งให้ดูแล้วกัน อันนี้ได้ free spin ได้แค่สามพันห้าร้อยบาทเองนะ รวมๆก็ห้าพันหกแล้วรอบนี้ รู้สึกว่าไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะ ไปเพิ่ม bet ไปที่สองร้อยเลยแล้วกัน scatter โอ้โหมันอะไรกันครับเนี่ยกดยังไง scatter ก็มา จินนี่จากจากค่าย พี จี นะใครอยากลองก็ไปตำกันได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนของเฮียเปล่าใครอยากเล่นที่เดียวกับเฮียก็ใต้เม้นต์นะเฮียจะเว้นไว้ให้นะ สองพันรอบนี้ คูณสิบ คูณสิบห้า แต่อันนี้มันเข้ายากว่ะเฮีย แต่เฮียก็ชอบที่มันคูณนะแต่ว่ามันเข้ายากไปหน่อย รอบนี้เอ้ย ยัง ยังไม่ยังไม่ตรงเป้าหมายที่แบบที่อยากได้นะ คูณยี่สิบห้าเอ้ยยังมีบวกยังมีบวกได้อยู่ หกสิบคูณยี่สิบห้าไป ตอนนี้มันเริ่มคูณเยอะนะอะไรมาก็น่าจะได้นะ เฮียน่าจะพอแล้ว ได้เยอะมาแล้วคูณสามสิบสวยๆสิ ไม่มานะ ได้น้อยกว่าหมุนธรรมดานะเข้า scatter สองสามครั้งนะได้แต่ละรอบได้น้อยกว่าหมุนครั้งธรรมดาอีก